ฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันเพิ่นว่าสร้างกันแล้วโอ้ยขอบคุณครับได้เงินอีกแล้วบาท หมอแค้นเอาเงินหมอแค้น โอ้บาท นั่นล่ะเพิ่นว่าฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันเพิ่นว่าเงินคำนี้แบ่งปันกันใส่เพิ่นว่าฮักกันแล้วเห็นมากะคิดฮอดขั้นสั่งกันเก่าแล้วผู้เห็นสร้างกะว่ามา มนุษย์ไต่ผู้ฟ้าไหลอย่างกว่าสิเหตุมีดวดไล่กลละเม็ดหลวกล่วงลงเรียนคิดเบิ่งดินกับฟ้าคิดเบิ่งดินกับฟ้ามันไกลกันบ่ละแม่คันสั่งกันเขาเนี่ยอยากให้อยู่ฟ้า ฟ้าปันนั้นบ่ว่าไกลคนหักกันอยากให้อยู่ไกล ไกลบ่อยากห่างพ่อเม็ดเวียกบ่งัดการบ่เฮ็ดกะว่าดีทั้งนั้นน้ำสั่งกันมาแล้วมีหน้ากะว่าโคกมีโศกกะว่าห้วยมีควายตัวว่ากาปอง มีผ้าห่มกะหาว่ามีผ้าอ้อมผืนใหม่ๆกะเป็นดำมีทองคำของจริงกะว่าเป็นของเกย้ำมากันมาแล้วเหือนเสียเสกะขึ้นนาง เปลี่ยนผู้พังพังฝากะบ่ได้แอมกะย่อยองว่าดีคนหักกันจังสีเที่ยวแบ่งเที่ยวปันกินน้ำกันเกลือพริกปลาแดกแกงเลี้ยนเศร้าคิดเบิ่งย้ำกินเหล้าคิดเบิ่งย้ำกินเหล้าให้ได้กะคิดฮอดคันบ่เอิญผู้ดันคันส่วนผู้นี้มารวมบ่อยากกินแต่มีกอกอยากกินก็ยังแบ่งกันจูดสูบน้ำกันคนละปุกกะว่ามีแห้งย่อนตั้งแต่ง้อยขอนขี่ยังปันกันดอกคนนั่ง อีแม่เอ้ยแม่นบ่ <laughs> ยังตั้งแต่ง้อยขอนขี่ยังปันกันดอกคนนั่งคนหักกันย้ำสิไปสิมา กันบ่เอิญผู้นั้นคันบ่ส้นผู้นี้มาเอารวมบ่อยากไป คนหักกันอยากให้อยู่ไกล ไกลบ่หวนส่วนจาคำแรงมาเอิ้นกันซุ่มเบาว่าซุ่มแซวน้องพี่โอ้ยขอบคุณครับ โอ้ใบแดงนี่สุกดิหมอแค้นบาทนี่ ว่าซุ่มแซวน้องพี่เพียรแนวเดียวคนหักกันบัดหาลูกนั่นนี่
ข่อยบ่ได้ล่ำเนี่ยข่อยเป่าแค้น
อะไร
ข่อยบ่ได้ล่ำข่อยเป่าแค้นกันยังวะ
เข้าใจเข้าใจ เพียงแนวเดียวคนหากันบัดหาลูกนั่นนี่บัดหาลูกนั่นนี่บัดหาลูกจังมูมีบัดลืมเอินบัดลืมเอินว่าใส่กันดอกคุณเด้อโอ้ย ลันนา สันตัวบาดเดี โอ้เมียเราดิมันหอนเอาเนาะเอา วันนี้ว่าผมว่าสีลอง อะไรพอหลวงไหลฟังแต่ว่าผมกับพ่อท่านได้ก่อนไปไหนได้บ่นี้อยากฟังบ่ครับลองอะไรพอหลวง ก็ฟังผมสิเอาปีหน่อยขึ้นมาทำให้ฟังจ้าครับ ผมว่าท่านได้ก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี่ครับ เอาไล่ไงจากบาทกันนะหมอแค้น เอาได้แล้วบาทนี้
จังสี่เนี่ยเป็นตาเดาเอา
เดาข้างๆรถบริจาคเขาเดาข้างๆเราเมืองนี้เดาสุดๆเลย โอ้ยลันน้อง เหลียวเบื้องฟ้ามืดครึมน้ำตาซึมคันไหลลวง ไทยทั้งปวงขันใหญ่ น้อยน้ำตาย้อย แม่นยาวไหลแสนอะไร โอ้ยลันนาง เดี๋ยวนี้ไทยเอาความซึมเศร้าเหงาหัวใจคือจังไข่บ่สวง องค์พ่อหลวงไทยเฮาเคยได้เปิงสนได้หนในว่าหำมาม่วนประสบทั่วล่าได้สนห่มบารมี70 ปีแต่ไทยเฮาได้พงโพได้เพิงโพเนาะใส่กวงปวงประชาเศร้าเสือแสนเสียใจ พ่อให้ จง องค์บรมราชไทยผู้เป็นเงาว่าแก่นสารหลายประเทศเพื่อนบ้านก็เหงาห่วมว่าคือเฮาบ่บางเบาหัวใจแสนอาลัยพระองค์ท่านทั้งผู้ตานทั้งอาเซียนเสด็จเยือนมาเยี่ยม พอ หลายประเทศเด่นนอแต่เพิ่นเคยปราบปลื้มเดี๋ยวนี้ก็ง่วงเหงา อะไรพระบาทเจ้าผู้ทรงแห่งปปีชาติภูมิปัญญาของพระองค์หาเปรียบปานบ่มีใด นำพระไทยพระองค์ท่านดังสายทานนอไหล พา เฮ็ดฝนเทียมตกลงมาได้ห้วยห้ำแผ่นพื้นให้เฮาได้ว่าสูงเย็นการเกษตรกะบ่เว้นกันทำงบชนประทานให้ลูกหลานพ่อเพียงอยู่ดีมีเงินใส่บ่ต้องหนีไกลบ้านขายแรงงานอยู่หม่องอื่นสร้างอาชีพให้ยั่งยืนทรัพย์อยู่ดินสินอยู่น้ำบ่ ทรัพย์อยู่ดินสินอยู่น้ำพระองค์ท่านดอกสั่งสอนเพื่อนย่านเฮาเดือดร้อนย่านอยู่บ่มีสุข พระองค์ทรงดำรัสสั่งสอนนอตอนไทยอยากให้คนไทยนั้นหักกันนอมันแก่ น สายสัมพันธ์ห่วงแน่นคือแท้ดังข้าวเหนียวให้กลมเขียวกันไว้เฮาคนไทยเป็นน้องพี่รักและสามัคคีถวายพระบาทไทยคือเฮาได้ตอบสนองดวงวิญญาณของพ่อกาสิลอยละลองขึ้นสู่สวงสวรรค์สุขสำราญอยู่เมืองแมนเมืองแมนดังท้องประดับแก้วขันพอไปถึงแล้วสวรรค์ภูมิอย่าได้ จม แสนสีลมกะบ่หนาวแสนสีแดดกะบ่ฮ้อนได้นอนเล่น อย่างสบายแสนอะไรชาวไทย โอ้ยลันนาง ครับผมเอาบัดนี้ต่อไปกา บัดนี้กาอีกจักน้อยก็ให้เจ้าภาพหาพระเขาพระนามมาเด้อบัดนี้สิได้เอิ้นดวงวิญญาณให้เด้อครับบาทเนี่ย ประมาณอีกประมาณ10 นาทีก็หามาโลดครับบาท ขอบคุณครับ ผู้ใดฮื้อขอเดินนิทานมวลๆให้พลอยฟังในพนาเพิ่นอยู่ไสล่ะเนาะ <laughs> เอาวันนี้ก็สิเดินนิทานให้ฟังจากก่อนหนึ่ง กสิวันนี้ก็สิเดินนิทานให้ฟังแล้วก็สิวันนี้มา เอิ้นดวงวิญญาณให้เจ้าภาพเพิ่นเฮาครับบาทเนี่ย <laughs> โอ้ยผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะบ่ฮู้จักกัน <laughs> ขอบคุณครับเอายาวเฮามาแค้นบาทนี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเอาเงินไปเอาเงินไปก่อนไปเอาเงิน
แม่ใหญ่ก็สักก็มายืมจักพันนี่สิติดตกลองที่บ่แค้นนี่แม่ที่ หมอลำนี่แม่ เออเรื่องละมวนเขาโอ้ยเพื่อนหลานใช่ละมวน
เอาวันนี้กสิเดินไปที่ท่านเท่ากำกาดำจะตัวบาทนี่แม่ใหญ่ บาดนี้ผู้ละคนกสิบ่ฮู้จักได้เป็นจังไดบาดนี่ บาดนี้กสิเดินในฟังบาดนี้กสิให้หมอแค้นนี่เป็นพอกาดำให้หมอลำไฟยิ่งนี่เป็นนั่งรุ่นเด้อบาดนี้เด้อไปจะไล่ขากาดำหนีเลือดใส่น้ำใส่เพี้ยรองหนีสันตัวบาดนี่ไป อุ้ยห่านแคบเนาะขันแม่นกวงๆสิลุกไล่กันที่บาดนี้
แล้วสิบอก
ยายเขียวเอิ้น
เอิ้นจั่งใด อันไปเอาอัน นี้ให้อ้ายแหน่อยู่กระเป๋ากลางอันแท็บเล็ตนั่นแหม
กระเป๋าอยู่ไส
เอามาฟ้อนน้ำกันเด้อบาดนี้เด้อ
กระเป๋า อ้ายอยู่เทิงเตียงอะ กระเป๋าอ้ายอยู่เทิงเตียงอะแท็บเล็ตน่ะกระเป๋าที่สองอะ
เบิ่งมาแล้วมีแตะไลการนำเพิ่นว่า
กระเป๋าใหญ่ๆอะ
ยายเขียวแล้วเอิ้น
เอิ้นหยังอีก ไปเอามาให้อ้ายสร้างเถาะสร้างเลา
ไปหาแม่หน่อย
ฮะ
แม่เรียก
มีหยังเลามีหยังอีก
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยจะคุยอะไรไม่รู้
เอาเด้อล่ะผู้นี้ล่ะพ่อ
ไปแป๊บนึงไป
เอาเด้อล่ะผู้นี้ล่ะแม่ฟังเสียงขึ้นขึ้นของ
เดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกตรงนี้เดี๋ยวเขาจะรำกันตรงนี้ เออเดี๋ยวมันรำ
ขึ้นขึ้นของขึ้นก่อนอะไรกันล่ะเป่าลำสาบขึ้นก่อนอะไรกันล่ะเป่าลำสาบก็ยับมาละเด้อละแม่นเป็นก่อนแม่นเป็นก่อนสิเป่าลงไล่หน่อยหรือก็มาเอาไล่สอย
เก้าอี้จะนั่งตรงไหน